สวัสดีครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง จากออเดอร์ก่อนหน้านะครับ ราคาโดน stop loss ไปนะครับ ออเดอร์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จุด stop loss เนี่ย จุด stop loss นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็เลยมาวิเคราะห์หาจุดเข้าใหม่ ปรากฏว่า จะเห็นว่าราคาเนี่ย มีการถอยลงมานะครับ ถอยลงมา ผมก็มองว่าโอเค อย่างน้อยก็มีรูปแบบตาม setup ก็เลยตรงนี้นะครับมองว่าเป็น BOS ของชุดนี้นะครับ ก็เลยตั้ง pending order ไว้บริเวณ fair value gap ตรงนี้ครับครับ stop loss ตรงนี้ครับ ที พี เนี่ย อยู่ข้างล่างเลยนะครับ โอ้แคปออเดอร์ไม่ทันนะครับ ไปดูออเดอร์ อันนี้เป็นออเดอร์จริงนะครับ จะเห็นว่าในจุดนี้ครับ เป็นจุดที่ผมตั้งไว้นะครับ ราคา ลงมาก่อนแล้วก็retrace ขึ้นไป และตรงนี้จุดเข้าเป็น fair value gap ตรงนี้ครับเป็นจุด ที พี นะครับ ราคาลงมาประมาณหนึ่งต่อสามนะครับ แต่ว่าราคาทะลุลงไปอย่างรุนแรงเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าตามแผน สรุปนะครับ ออเดอร์ก่อนหน้านี้ ติดลบไปประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ออเดอร์นี้ได้มา สาม ที พี ก็เป็น หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นก็ยังบวกอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ วันนี้สวัสดีครับ